รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครั้งนี้กาก้า ณวิน ยาศรีก็จะพาท่านไป ชมบรรยากาศการแข่งขันที่เรียกได้ว่าสนามนี้พบกับอากาศที่เย็นสบายของจังหวัดบุรีรัมย์กับสนามช้างบุรีรัมย์นั่นเอง การแข่งขันครั้งนี้หรือเรียกว่าการทดสอบผลิตภัณฑ์ครั้งนี้กับน้ำมันหล่อลื่นของ PTT ของปตทเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้การแข่งขันหรือการทดสอบครั้งนี้ ทีมเรารวมทั้งทีมงานทุกท่านรวมทั้งผู้บริหารของปตท หรือรวมทั้งดาราคนไหนที่จะไปร่วมทดสอบกับเรา ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกัน แต่ครั้งนี้กาก้า ณวิน ยาศรีไม่ได้ไปคนเดียว เรานำน้องสุดหล่อของเราไปด้วยไปชมเลยครับกับ inforlife TV ที่การแข่งขันที่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวไปชมว่าดาราคนไหนจะมาร่วมทดสอบกับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ช่วง สปอตไลน์
ครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่สนามช้างบุรีรัมย์
ใช่ครับ
เราจะมาขับรถแข่งเพื่อการทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำมันปตทของเรานั่นเอง
ใช่ครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTT Lubricant ของเราฮะ
ครับ
สำหรับรถคันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องนี่เลยฮะ
นี่นะครับ
Performa Synthetic Racing นะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ของ
ครับ
PTT Lubricant
ครับ
ตัวนี้เนี่ยฟิล์มน้ำมันก็จะแข็งแรงเป็นพิเศษ เหมาะกับการใช้งานที่หนักหน่วงอย่างสภาวะการแข่งขันอย่างนี้ครับ
เพราะว่ารอบเครื่องแต่ละเกียร์นี่เห็นว่าซัดกัน
โอ้ยก็
เฉียดหมื่นรอบเลย
รถแข่งใช่ 7,000 8,000 9,000บางทีเป็นหมื่นรอบอย่างเงี้ย
ตัวโมโมหน่อยนี่ก็หมื่นหน่อยๆ
ใช่แล้วคิดดูว่าเครื่องยนต์อ่ะมันต้องทำงานหนักขนาดไหนนะครับ
ครับ โอ้โห แล้วรอบเกียร์แต่ละเกียร์นี่ถามว่าที่สนามช้างบุรีรัมย์12 โค้งต้องเปลี่ยนเกียร์กี่ครั้ง
โอ้โห ไม่อยากจะนึกเดี๋ยวโอ้โหขึ้นลงขึ้นลงแต่ละโค้งนี่ก็ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็น่าจะหลุดโค้งกันบ้างเหมือนกัน
ใช่ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีรอบเครื่องเกิน
ครับผม
อันนี้ก็พัง
มีผลเสียได้ถ้าฟิล์มน้ำมันไม่แข็งแรงพอใช่ไหมเหล็กที่สีกับเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสึกหรอกับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะพังเร็วกว่าการที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ๋อ อันตอนนี้ก็คือไปช่วยแบ่งเบาภาระในการเสียดสีของเครื่องยนต์
ใช่ครับช่วยให้มันหล่อลื่นขึ้นการเสียดสีก็มีฟิล์มน้ำมันคอยปกป้องอยู่
ครับ
ซึ่งตัวนี้ได้มาตรฐาน API SN ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้เลยก็คือให้การปกป้องที่แข็งแรง
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นสนามนี้
ครับผม
เรียกได้ว่าน้ำมันทุกอย่างที่เป็น น้ำมันเลยดีกว่า
น้ำมันที่ดีที่สุด ของที่อยู่เครื่องมือที่ดีที่สุด ขาดอย่างเดียวนะฝีมือนักแข่งเนี่ยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดู
เดี๋ยวเราต้องไปลองกันก่อน
ครับผม
แล้วมาติดตามกันว่าสองหนุ่มขี้เหร่กับหนุ่มหล่อเขาจะมาล่อกัน
ผมขี้เหร่ใช่ไหมพี่กล้าหรอ
แล้ววันนี้ รถหนึ่งคัน
ครับผม
ขับอยู่3รุ่น
3รุ่น2คน
2คนแต่ทีนี้ต้องมาดูกันว่า3รุ่นเนี่ยวิ่งอยู่3วัน น้ำมันเครื่อง PTT ของเราจะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่า
ได้ครับมาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะ
inforlife ทีม PTT ส่งสองนักแข่งเข้าร่วมทำการแข่งขัน พร้อมกับทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น PTT Lubricant ก่อนทำการแข่งขัน กาก้าณวินยาศรีนักแข่งในสังกัด PTT ได้ทำการตรวจเช็คความพร้อมของรถ และได้เติมน้ำมันหล่อลื่น Performa Synthetic Racing SAE 5W-50 การแข่งขันในครั้งนี้เราใช้รถยนต์ Honda City เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 140 แรงม้า โดยรอบแรกทางทีมงานได้ให้ใต้ฝุ่นตากเพชรเลขาวิจิตรทำการแข่งขันเพื่อจับเวลา qualify หลังจากนั้นได้นำรถไปจอดรอที่ปากทาง pit เพื่อรอสัญญาณในการออกตัว การแข่งขันในครั้งนี้มีรถเข้าร่วมจำนวน 30 คัน หลังจากได้ยินสัญญาณการออกตัว ใต้ฝุ่นตากเพชรเลขาวิจิตรได้นำรถออกจากปากทาง pit และทำการแข่งขันในรอบ qualify ณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 10 รอบทำเวลาต่อรอบ 2.10 นาที หลังจากทำการแข่งขันเสร็จได้นำรถกลับมาที่ pit โดยมีพีททองเจือ นักแข่งในสังกัด PTT และพนักงานจากปตท.ให้กำลังใจและพูดคุยกับนักแข่งในสังกัด พร้อมทั้งได้ทดลองนั่งรถแข่ง โดยมีใต้ฝุ่นเป็นผู้ขับ รอบบ่ายเป็นคิวของกาก้าณวินยาศรีเป็นผู้ขับ และทำการทดสอบผลิตภัณฑ์
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง KTC พี่เบิ้ม
ใคร
KTC พี่เบิ้ม
ใครนะ
KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไง แบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไร เตรียมเอกสารให้พร้อม เราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
KTC พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึงกันนะ KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ช่วง Test Car
รีวิว 5 จุดเด่นจุดด้อย MG EP สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณไปลองขับรถไฟฟ้า 100%ตัวถัง Station Wagon ที่ราคาถูกที่สุดในตอนนี้ ซึ่งนั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ MG EP 5 จุดเด่นใน MG EP MG EP เป็นรถครอบครัวแบบ Station Wagon คันแรกในไทย ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ในบ้านเรา ที่ราคาถูกจนน่าสนใจ ซึ่งทาง MG เองได้ตั้งราคาขายไว้ที่ 988,000 บาทเท่านั้น ถูกกว่ารถยนต์นั่งไซส์เล็กบางคันเสียอีก แบบนี้จะไม่ให้คนสนใจได้ยังไง MG EP ดูสะดุดตาได้ไม่ยากด้วยตัวถัง Station Wagon ที่ในบ้านเราไม่มีให้เห็นมากนัก ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กับกระจังดำเงาแบบปิดทึบ สไตล์รถไฟฟ้า พร้อมช่องชาร์จตรงกลางโลโก้ ดูเข้ากันกับกันชนหน้า ดีไซน์คล้าย SUV รุ่นใหญ่ HS บั้นท้ายดูลงตัวด้วยไฟแบบ LED และกันชนที่รับกันกับด้านหน้า ห้องโดยสารตอบสนองไลฟ์สไตล์ในแบบครอบครัวได้มากกว่ารถ EV ทรงเก๋ง ด้านท้ายมีที่เก็บของกว้างขวาง และแอบดูทันสมัยด้วยคอนโซล พร้อมปุ่มควบคุมและสวิตช์เข้าเกียร์แบบหมุน เหมือน MG ZS EV มีปุ่มเปลี่ยนโหมด ปุ่มเลือกชาร์จไฟกลับให้ 3 เลเวล และเบรกมือไฟฟ้า รวมถึง auto brake hold มาให้เหมือนเดิม MG EP ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%โดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 50.3 กิโลวัตต์อาวให้พละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า พร้อมแรงบิด 260 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ไฟฟ้า ชาร์จไฟครั้งเดียวขับได้ระยะทางไกลถึง 380 กิโลเมตร จากที่ได้ลองขับระยะสั้น MG EP ตอบสนองช่วงออกตัวได้ดี สไตล์รถ EV กดคันเร่งมิดทีไร ดึงหน้าหงายได้ทุกโหมด ตั้งแต่ Eco Normal โดยเฉพาะในโหมด Sport ที่คันเร่งจะเบา กดปุ๊บหน้ายกทันที ทำอัตราเร่ง 0-100 ได้เกือบๆ 8 วินาที ส่วน top speed นั้นเคลมไว้ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ช่วงที่ลองขับทำได้แค่ 167 เพราะระยะทดสอบไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นัก MGEP มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และทนกว่า ZS EV ชัดเจน เพราะจากที่ลองอัตราเร่งแบบเหยียบเต็มที่ แบตเตอรี่ไม่ลดฮวบเหมือนตอนขับ ZS EV นี่แสดงให้เห็นว่าถ้าวิ่งใช้งานจริง น่าจะวิ่งตามระยะทางที่เคลมไว้ได้โดยไม่ต้องเกรงเรื่องใช้ความเร็ว แถมลองจอดทิ้งไว้เกือบชั่วโมง แบตลดไปแค่ 1%เท่านั้น จอดนอนเปิดแอร์ทั้งคืนได้สบาย แถมยังชาร์จเร็วจาก 0 ถึง 80% ใช้เวลาแค่ 40 นาที และชาร์จผ่านชุด Home Charge ก็ไม่นานมากนัก ประมาณ 7 ชั่วโมงก็เต็มแล้ว ที่สำคัญที่หัวชาร์จเป็น Type 2 หาชาร์จง่าย สุดท้ายคือชุดชาร์จที่แถมมาใน EP เขามีกระเป๋าใส่ให้แล้วนะคันนี้ 5 จุดด้อยใน MGEP รูปร่างหน้าตาของ MGEP บอกตรงๆว่ามันดูเรียบไปนิด และแอบเชยไปหน่อย โดยเฉพาะด้านหน้าที่ดีไซน์คล้ายโฟล์คพาสซาดรุ่นเก่า ด้านข้างดูเรียวยาว ท้ายลาดสไตล์รถแวนทำให้แม็กไซส์ 16 นิ้ว ลายเรียบๆ ไม่เน้นหวือหวา ดูเล็กไปนิด บั้นท้ายดูทันสมัยขึ้นมาหน่อย เหมือนกับเอาท้ายของรุ่นพี่ HS มาบีบไฟให้ย่อลงจนกลายเป็น EP คันนี้แบบไม่ต้องคิดมาก MGEP ไม่มีระบบ Smart Entry ยังต้องกดรีโมทเพื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร ซึ่งใช้วัสดุพื้นๆ ตั้งแต่แผงประตูไปจนถึงคอนโซลหน้าที่สมราคา บนดีไซน์คล้ายกับตัว ZS EV แต่ไม่ทั้งหมด เพราะถูกย้ายและลดออปชั่นลงไปหลายส่วน เช่น ไม่มีซันรูฟ มาตรวัดก็ลดฟังก์ชัน เหลือแค่บอกความเร็ว จอแสดงการทำงานไฟฟ้า และแสดงสถานะอื่น ๆ ที่จำเป็น รวมถึงตัวบอกแรงดันลมยางยังมีให้เห็นอยู่ แต่ที่แปลกคือพวงมาลัยยังมีปุ่ม iSmart ทั้งๆที่คันนี้ไม่มีระบบสั่งการใด ๆ มาให้ เบาะนั่งแบบปรับมือก็นุ่มเกินเหมือนโซฟาคาราโอเกะ โดยเฉพาะแถว 2 นั่งแล้วตัวจม ถ้าต้องนั่งไกลน่าจะเมื่อย แม้อัตราเร่งดี แต่ไม่ควรขับเกิน 80 เพราะจุดบอดที่ชัดเจนอีกอย่างของ MGEP คือช่วงล่างหลังแบบ torsion beam ที่เซ็ตมาได้ยวบย้วย นุ่มนิ่มจนเกิดอาการโยนมาก โดยเฉพาะจังหวะเข้าโค้ง โช้คมีการยุบตัวมากทำให้รู้สึกไม่มั่นคง ออกแนวน่ากลัว ยิ่งขับเร็ว ยิ่งรู้สึกว่ารถจะลอย โดยเฉพาะการทดสอบที่ขับเพียงคนเดียว แม้จะมีระบบความปลอดภัยพื้นฐาน แต่ดูเหมือนจะแก้ที่ปลายเหตุ ทางที่ดีควรปรับช่วงล่างใหม่ หรือไม่ก็ซื้อโช้คมาเปลี่ยนสักชุด น่าจะดีขึ้น ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ถูกตัดออกเกลี้ยงเมื่อเทียบกับรุ่นพี่ ZS EV ตั้งแต่ Blind Spot ไปจนถึงระบบล็อกความเร็วแบบแปรผัน รวมถึงพวกระบบช่วยเรื่องเลนต่างๆ ไม่มีให้เห็นใน EP มีเพียงระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ABS EBD และพวกระบบ Traction Control กับควบคุมการทรงตัว SCS เท่านั้นสำหรับ MG EP บทสรุปต้องบอกเลยว่าราคาคือยุทธศาสตร์หลักที่ทำให้ MG EP ดูน่าสนใจที่สุดในกลุ่มรถไฟฟ้าในตอนนี้ ค่าตัว 1 ล้านมีทอน ดึงดูดให้หลายคนอยากลองใช้รถไฟฟ้าขึ้นมาทันที แบบไม่ต้องคิดมาก อัตราเร่งออกตัวแซบกว่ารถน้ำมัน ที่สำคัญไม่มีไอเสียมาทำลายบรรยากาศโลก แต่คุณต้องเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วมากนัก เพราะช่วงล่าง EP น่าจะรับไม่ไหว เอาไว้ขับในเมืองส่งลูก หรือออกต่างจังหวัดแบบไม่เร่งรีบ น่าจะโอเค แน่นอน ถ้ามองระยะทางที่วิ่งได้ EP ชนะเมื่อเทียบกับรุ่นพี่ ZS EV แต่ต้องแลกกับออปชันที่หายไปกว่า 80%โดยเฉพาะระบบความปลอดภัยและช่วงล่างที่ ZS ขับดีกว่าชัดเจน เทียบกับราคาที่ต่างกันแสนนิดๆ งานนี้ลองคิดดูให้ดีว่าคันไหนคุ้มและเหมาะกับการใช้งานของคุณมากกว่ากัน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพา CB650F นะครับ มาลองเปลี่ยนยาง Bridgestone Battlax Hyper Sport S22 นะครับสำหรับยาง Battlax S22 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่มีการอัดแน่นของเทคโนโลยีต่างๆนะครับของ Bridgestone มาจัดเต็มเลยนะครับ โดยยางตัวนี้นะครับยังได้รับรางวัลจากนิตยสารมอตลาดในปี 2019 ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ไปเปลี่ยนยางนะครับ Bridgestone Battlax นะครับ ตัวนี้จะเป็น S22 นะครับ S22 ยางที่ทาง Bridgestone นำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตอนนี้คือ เมื่อก่อนเนี่ยยาง Bridgestone เนี่ยจะหาซื้อ ยากหน่อยนะครับ หรือต้องซื้อจากตัวแทนที่นำเข้ามาแบบอิสระนะครับ ตอนนี้ เป็น Bridgestone Moto Thailand นะครับนำเข้ามา จำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ โดยคันนี้นะครับเราได้ S22 มาในด้านหลังนะครับ ยางหลังเนี่ยจะเป็นยางขนาด 180 55 ZR17 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นยางที่มี เรียกว่าไง5 layer 3 compound นะครับ5 layer 3 compound นะครับ ก็คือ ตรงข้างเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นยาง soft นะครับ ตรง เข้ามาหน่อย ตรงแก้มเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็น medium soft นะครับ และตรงกลางจะเป็น medium นะครับ ซึ่ง ก็จะเรียกว่าจะเหมาะกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะวิ่งตรงกลางนะครับ ถ้าวิ่งทางตรงอยู่กลางๆเนี่ยจะใช้ยางเยอะนะครับ แต่ถ้าเราไปวิ่งในสนามหรือวิ่งในเล่นโค้งเล่นอะไรอ่ะช่วงเนี้ย ก็จะใช้งานเยอะ ซึ่งพอมันเป็นยาง soft เนี่ยมันก็จะ เรียกว่าให้ความเกาะนะให้ความเกาะความนุ่มความหนึบนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของยางหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าเป็นยางที่มีเทคโนโลยีต่างๆ มาอัดแน่นจริงๆนะครับ ของตัว S22 ไซส์นี้นะครับของ Bridgestone Battlax นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็น Battlax นะครับ เป็นยางหน้าเนี่ยยางหน้านี่จะเป็นแบบ3 layer นะครับ3 layer 3 layer 2 compound นะครับ ครับ โดยด้านข้างนะครับ ตรงแก้มยางเนี่ยก็จะเป็น soft นะครับ ตรงกลางจะเป็น medium soft นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราวิ่งปกติใช้งานส่วนใหญ่จะใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีความทนทาน แล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลไปในตัว เมื่อเราเจอทางโค้ง ทางโค้งหรือเราไปขับเล่นในสนามหรือเล่นโค้งเนี่ย ช่วงนี้จะใช้งานเยอะ ก็จะเป็นยาง soft ก็จะให้ความนุ่มนะครับ นุ่มหนึบมั่นใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่ ใส่แล้วมีความประทับใจมากเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เราเปลี่ยนยางตัวเดิมมันเนี่ย รู้สึกเลยนะครับว่า เวลาเจอโค้งเจออะไรเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบ น่ากลัวครับแบบว่ามันเหมือนลื่นๆนะครับ มันไม่หนึบ แต่พอเป็นยางตัวนี้ S22 Battlax S22 ตัวเนี้ย รู้สึกได้เลยนะครับว่า ตัวยางเนี่ย มีความนุ่มนวลกว่าครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าเหมือนมันรถมันนุ่มขึ้นนะครับ แล้วพอเจอทางโค้งทางอะไรเนี่ย มันจะไม่เหวอนะครับ ไม่เหวอครับเข้าขับเข้าไปปกติเนี่ย เข้าแบบอาการเดิมใช้ทางเดิมๆนะครับ เส้นทางเดิม เรารู้สึกได้เลยนะครับ ว่าถึงความแตกต่างครับ
ก็สวัสดีครับ ผมจากร้านเคิร์ฟไทยครับวงเวียนพระราม 5ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการดูแลรักษายางเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับยางก็แค่ คอยหมั่นเติมลม เช็คความดันลมให้อยู่ในมาตรฐานตามที่บริษัทกำหนดไว้ อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ ถ้าไม่มีเวลาจริงก็สักเดือนละครั้งหรือว่า2อาทิตย์1ครั้งครับ ก็ส่วนความดันลมเนี่ยก็จะดูได้จากตรงส่วนใหญ่เขาจะติดไว้ตรงที่สวิงอาร์มเนี่ยครับลองมาดูตรง นี้ครับเขาจะบอกอยู่ว่าควรจะเติมที่กี่ปอนด์อะไรเงี้ยครับกี่ PSI หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการใช้น้ำยาเช็ดยาง ก็อยากให้ใช้เป็นน้ำยาที่ใช้เฉพาะ ไว้เคลือบยางโดยเฉพาะเช็ดขอบยางโดยเฉพาะ เพราะว่าบางคนใช้แว็กซี่หรืออะไรพวกนี้ครับ มันอาจจะทำให้แบบ ยางเสื่อมสภาพไวขึ้นเพราะมันไม่ใช่น้ำยาที่ไว้เช็ดยางครับก็จะมีประมาณนี้ครับ
ก็คือหลักๆ
หลักๆลมยางสำคัญสุดครับเพราะว่าถ้าปล่อยอ่อนไปหรือว่าแข็งไปเนี่ยมันมีผลต่อการขับขี่
ก็คือเรื่องลมยางสำคัญที่สุด
ถ้าแข็งไปนี่ก็แบบจะสั่นใช่ไหมครับ
ก็คือยึด standard ที่ข้างรถไว้ก่อน
เป็นหลักครับใช่
แล้วก็คือจะชอบมากชอบน้อยก็ไปเพิ่มรถกันเอาเอง
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับผม
โอเคเอาฝากร้านอีกทีแล้วกันนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับเคิร์ฟไทยครับอยู่วงเวียนพระราม 5ครับ โอเคครับผม
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง ฮอตนิว
หัวหินวินเทจคาร์พาเรดครั้งที่ 18 คาราวานรถโบราณ คืนถิ่นสัญญา แนวคิดคิดถึงหัวหิน คืนถิ่นสัญญา Return to หัวหิน The Land of Promise ขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า สมาคมจัดงานหัวหินวินเทจคาร์ครั้งที่ 18 ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 โดยได้รับความร่วมมือจากโรงแรมอวานีพัทริเวอร์ไซด์กรุงเทพและโรงแรมอวานีพัทหัวหินรีสอร์ทพร้อมการสนับสนุนจากภาครัฐอาทิหอการค้าจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลเมืองหัวหิน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างดี โดยจุดปล่อยขบวนรถโบราณ คือโรงแรมอาวานีพัทริเวอร์ไซด์กรุงเทพ มาร์คโอซูลิแวน ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม ได้รวมปล่อยตัวขบวนคาราวานรถโบราณ และรถคลาสสิกกว่า 50 คัน พร้อมเจ้าของรถแต่งตัวย้อนยุค ออกเดินทางสู่จุดหมายแรกคือ บ้านขนมนันทวัน ร่วมกับหอการค้าจังหวัดเพชรบุรี จัดเลี้ยงต้อนรับขบวนคาราวาน โอกาสนี้สมาคมได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนตาบอด โรงเรียนธรรมิกวิทยาเพชรบุรี และได้ท่องเที่ยววัดเพชรพลีอีกด้วย ยามเย็นบรรยากาศสบายๆ ณ โรงแรมอวานีพัทหัวหินรีสอร์ทพร้อมร่วมสังสรรค์พูดคุยกับเจ้าของรถโบราณ ในประเด็นนี่แหละรถคันรักคึกคักเป็นกันเองแบบสุดๆครับ ยามเช้าเราเพลิดเพลินกับการชมรถโบราณและรถคลาสสิก ก่อนเริ่มเดินทางสู่โรงเรียนบ้านห้วยไทรงาม เพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน และเดินทางต่อไปที่ไร่องุ่นมอนซุนแวลลี่วินยาร์ดหัวหิน ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสุดหรูวินเทจคาร์กาล่าดินเนอร์ในกลิ่นอายของการย้อนยุคคู่กับรถคลาสสิก ติดตามภาพความประทับใจในงานหัวหินวินเทจคาร์ย้อนหลังได้ที่ facebook.com/vintagecarclub บริษัท 2000 Publishing and Media จำกัด ได้จัดงานรวมพลคนรักปอร์เช่ภายใต้ชื่อ d a t e f e n Fight Targa Mania ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดพื้นที่ให้เหล่าผู้ใช้และผู้ชื่นชอบรถปอร์เช่ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ ที่รักในรถยนต์ปอร์เช่เหมือนกัน ไฮไลท์ที่น่าสนใจในงานปีนี้ การปรากฏตัวของรถปอร์เช่ 911 ทาก้า 992 และการรวมปอร์เช่ทาก้าที่เยอะที่สุดในเมืองไทย ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงโมเดลปัจจุบัน ยนต์โฉมปอร์เช่พานาเมล่า GTS ใหม่ล่าสุด ครั้งแรกกับสนามแข่งขันจิมกาน่ามิชลิน ด้วยกติกาแบบ Time Attack เพื่อพิสูจน์การเป็นเจ้าแห่งความเร็ว รวมรถคลาสสิกหายาก รถแต่งแบบ RWB รถแข่งปอร์เช่ และรถ resto ดั้งเดิม ตลอดจนรุ่นใหม่ ให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสถึงเสน่ห์อย่างใกล้ชิดมากกว่า 300 คัน เต็มพื้นที่จัดงาน แลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปกับตู้คอนเทนเนอร์สุดเท่ Camping Zone ที่ได้นำสินค้าสำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวและการตั้งแคมป์ให้มาเลือกซื้อกัน การเปิดตัวที่แรกของ RWB 964 Limited Edition รถโมเดล Porsche รุ่นพิเศษสำหรับงาน Dash Treffen Fight ครั้งนี้ โดยเฉพาะจาก GR Garage กิจกรรมมากมายจาก Porsche ประเทศไทย โดยบริษัท AAS Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย รถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ทั้ง Porsche Test Drive และ Kid Driving School
โชคดีนักใช่ไหม นี่เลย ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้
YSS โชคดี ไม่ต้องพึ่งโชค
สัปดาห์นี้กาก้าณวินยาศรีก็มีให้ท่านผู้ชมชมกันเท่านี้ไปก่อน อย่าลืมครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม